ไม่ได้ตั้งตัว
เย้ หนูชนะ พี่โฟสเดี๋ยวหนูเอาขนแกะให้ไหม
หนูอยู่ไหนอะ
พี่โฟสเอาเลย
หนูเอาสิ พี่ได้แล้ว เอาแกะไว้แถวนี้แหละ
หืม
พี่จะเอาไปเลี้ยงหน่อย ข้าวมันหมด
สองตัวนั้นมันเป็นเมียกันทำค่าเลย
ฮะ คืออะไรนะ
มันเป็นเมียกันหรือเปล่า มันมาอยู่ด้วยกัน
อย่าทำสิ เฮ้ย หนูอย่าบังพี่สิ พี่ตัดต้นไม้ เอาบ้านไม้ขาว เป็นคนที่ชอบไม้ขาวมาก เราจะไปอยู่ไหนดีเนี่ย มืดอีกแล้วอ่ะ มีครบสาม
ปรับเช้าให้หน่อยได้ไหม
โมเมมีครบสามอันแล้วอ่ะ ไม่ เราไม่ปรับเช้า ครบสามอันยังเตียงนอนอ่ะ เออ ขนแกะ
หนูมีสีดำกับสีขาว
กี่อัน กี่อันของหนูอ่ะ
ตอนนี้ไม้หนูจะพังแล้ว
ถามว่าของหนูเท่าไหร่
พี่โฟสปรับเช้าให้หน่อยได้ไหม นะ
หนูเอาขนแกะมานี่ หนูมีเท่าไหร่ไหน ดูขนแกะดิ ขนแกะเอาโยนมาให้พี่ โยนขนแกะมาให้พี่
พี่โฟสเตรียมตัวรับนะ
โยนมาสิ
พี่โฟสเอาแล้ว โอเค ทำให้ดูเลย มันจะมืดแล้วน่ะ
นอน มา เอา แบตหนูหมดอ่ะ เดี๋ยวอ่ะ
ขอนอนก่อนนะ เอ้า
แบตหนูจะหมดอ่ะ โมเม
มันมีเปลี่ยนสีเหรอ
โอเคแล้ว
พี่โฟสทุบเตียงนี้เลย หนูได้เตียงมาอันนึงละ
อะไรพี่มีอันเตียงนึงแล้ว บ้าอะไรหนูมีสองสามเตียงก่อน เอา เอาเหรอ มันไปอยู่ของหนูหมดเลย
อืม เอ้า
เห็นไหมมันไปอยู่ที่หนูหมดเลย พี่ทุบหนู มันไปอยู่ที่หนู แล้วหนูก็ไม่โยนมาให้พี่
อ่ะพี่โฟสทุบ พี่โฟร์ทุบแล้วหนูวางให้แล้วน่ะ
ตัดต้นไม้เอาเป็นบ้านอะไรเดี๋ยว
ตอนนี้
บ้านเป็นยังไงยังไม่รู้
พี่โฟร์มีเตาอบไหมอะ
บ้านแล้วก็เตาอบเหรอ เตาอบไม่มีอ่ะไม่ต้องกลัวแมงมุมนะแมงมุมไม่ทำร้ายตอนตอนตอนกลางวัน แมงมุมจะไม่ทำตอนทำอะไรตอนเช้าอ่ะแมงมุมจะไม่ฆ่าเราไม่ทำอะไรเลย ไม่ต้องกลัวมัน เดินทะลุมันยังได้เลยผมไม่ต้องกลัวมัน เราเดินทะลุมันดิ ต้องกลัวมัน
ไม่ไปแล้ว เอ้า
อะไรของหมอ
เอ้าหนูอยู่จุดเกิด
หนูอะไรอ่ะหนูโดนโดนพี่สไปเดอร์ฆ่าตายเหรองง พี่งงเลย
เอ้า อะไรอ่ะหนูมาอยู่จุดเกิดได้ไงอะของก็ไม่หายเลยนะ
เดิน เออเดินหลังมาดิเดินตามหลังพี่มาสิ จำทางได้ไหม
ไม่ได้
เดินมาสิหลังนี่เน่ หนูอ้อมหลังนี่มาไม่ใช่เหรอ เออเคยจำพื้นที่ได้ไหมโม
ไม่ได้
ไม่เล่นละนั่นอะ อะไรก็จำไม่ได้เร็วๆสิเนี่ยตรงนี้นี่หนูอ้อมมาตรงนี้สิ ก็หนูตามพี่มานะตามที่ทางที่หนูตามพี่มาหนี อย่าทำให้พี่หงุดหงิดได้ไหม โต๊ะคราฟพี่ก็ไม่ได้เอามา
ขอแกะหน่อยนะ
โต๊ะคราฟก็อยู่ไหนไม่รู้ เอาโต๊ะคราฟพี่หายเมียไปไว้ไหนนี่ ขนแกะหาย
พี่ฟอส
อะไรล่ะ